สมาคมชาวยโสธรนะครับจัดฟุตบอลการกุศลจัดหาอุปกรณ์กีฬาให้กับเยาวชนครับ สมาคมชาวยโสธรจัดการแข่งขันฟุตบอลการกุศลในปีพ.ศ. 2567 นะครับเพื่อจัดหาอุปกรณ์กีฬามอบให้โรงเรียนในจังหวัดยโสธรที่ขาดแคลนณสนามฟุตบอลโรงเรียนโสมาภาพัฒนาเขตคลองสามวากรุงเทพมหานครโดยมี 8 ทีมลูกหนังร่วมดวลแข่งฟุตบอล 7 คนพร้อมฟุตบอลคู่พิเศษนำโดยพนิพนธ์เกิดแย้มอดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทยบุคคลมีชื่อเสียงและดารานักแสดงครับสำหรับพิธีเปิดการแข่งขันได้มีนายเพชรไทยวงคำเหลาหรือว่าหม่ำจกมกประธานที่ปรึกษาสมาคมชาวยโสธรและผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.กนกพิษ วิชยวรนันท์นายกสมาคมชาวยโสธรเป็นประธานในพิธีด้วยกิจกรรมนี้สมาคมชาวยโสธรจัดขึ้นเพื่อรวบรวมอุปกรณ์กีฬาและรับบริจาคเพื่อนำไปมอบให้กับเยาวชนลูกหลาน ชาวยโสธรที่ขาดแคลนเพื่อใช้ออกกำลังกายและห่างไกลยาเสพติดครับ